CR-V เป็นรถครอบครัวที่นิยมมากๆเลย แล้วก็นิยมมากที่สุดเลย ลอง search Google ดูได้เลยนะคะ ก็คือความนิยมของเขาทะล้นทลายจริงๆเลย อันนี้คือสภาพสดๆนะคะ รถยังไม่ได้ล้างเลยค่ะคุณลูกค้านะคะ ให้ดูกันก่อนให้หายคิดถึงกันไปก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ปุ้ยจาก RegentHome Car ค่ะ วันนี้นะคะ ปุ้ยอยู่ในช่วงแนะนำรถเข้ามาใหม่นะคะ วันนี้นะคะมีรถสวยๆนะคะ เอาใจนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะรถนะคะ ครอบครัวนะคะ คันนี้เลยนะคะ ที่เป็นยอดนิยมมากๆเลย HONDA CR-V นั่นเองค่ะ HONDA CR-V วันนี้นะคะ ที่ปุ้ยจะแนะนำนะคะ เป็น HONDA CR-V ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ รุ่น สองจุดศูนย์ นะคะ ตัว S นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวขับสองนะคะ ราคานะคะ RegentHome Car ขายอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เริ่มต้นผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ในขณะที่ป้ายแดงนะคะ โอ้โห ล้านกว่าเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ จุดเด่นของรถคันนี้นะคะ เนื่องจากเป็นรถ HONDA CR-V HONDA CR-V เป็นรถครอบครัวที่นิยมมากๆเลย แล้วก็นิยมมากที่สุดเลย ลอง search Google ดูได้เลยนะคะ ก็คือความนิยมของเขาทะล้นทลายจริงๆเลยนะคะ ก็คันนี้นะคะ จุดเด่นของเขาเนี่ยก็จะมีในส่วนของข้างหน้านะคะ เป็นไฟ Daylight นะคะ อ่า แล้วก็มีระบบถุงลมนิรภัยนะคะ ถึง แปด ใบเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าก็จะได้ในส่วนของเบาะนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะ ค่ะ เป็นเบาะหนังเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ส่วนยางนะคะ ยางก็ อ่า ยาง โอ้โห ยางนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องเปลี่ยนแล้วค่ะยางนะคะ ยางเนี่ยดูแลให้แล้วนะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็ลูกค้านะคะ ซื้อไปสภาพแบบนี้ได้เลยนะ ไม่ต้องเปลี่ยนยางนะคะ ถือว่าค่อนข้างครบครันเลยทีเดียวนะคะ แอบดูภายในนิดนึงไหมอ่ะ เผื่อคุณลูกค้าอยากดูนะคะ วันนี้นะคะเผอิญว่าลูกค้าแบบถามหา CR-V มาเยอะมากนะคะ ปุ้ยต้องขออนุญาตรีวิวรถเข้ามาใหม่ก่อนเลย อันนี้คือสภาพสดๆนะคะ รถยังไม่ได้ล้างเลยค่ะ คุณลูกค้านะคะ ให้ดูกันก่อนให้หายคิดถึงกันไปก่อนเลยนะคะ คันนี้เนาะ อ่ะ มาดูในส่วนของเบาะหลังเลยทีเดียวนะคะ อย่างที่บอกอะค่ะ CR-V นะคะ ก็เป็นรถนะคะ แนวครอบครัวขนาดนะคะ มันก็อาจจะไม่ใช่เป็นเอ่อ เหมือน Ford ใหญ่นะคะ เท่า Fortuner นะคะ แล้วก็ไม่เล็กนะคะ เหมือนพวก crossover ขนาดกำลังดีนะคะ พอเหมาะนะคะ นะคะ แล้วก็ภายในนะคะ ก็ค่อนข้างกว้างมากเลย ซึ่งหลายๆคนชอบมาก HONDA CR-V นะคะ มีไว้นะคะ รับรองนะคะ ราคาไม่ตกนะ ซื้อง่ายขายคล่องแน่นอนนะคะแล้วก็ ศูนย์บริการนะคะ ก็มีค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะคะภายอ่ะเรามาแวะดูภายในเขานิดนึงแล้วกันเนาะภายในนะคะก็จะได้พวงมาลัยนะคะแบบ multifunction นะคะลูกค้า มี Cruise Control ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะแต่ก็สังเกตนะรถคันนี้มันยังไม่มีมันไม่มีกล้องเนาะเกิดว่าใครอยากได้อยากได้ option อะไรที่เพิ่มเติมมากกว่านี้ก็จัดให้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบันไดข้างเนาะบันไดข้าง บันไดข้างถ้าอยากได้ก็จัดให้ได้เนาะแต่ปุ้ยว่าแบบนี้มันก็โอเคอยู่แล้วอะค่ะคุณลูกค้ามันมันสภาพมันสมบูรณ์อยู่แล้วหลังคงหลังคาอะไรพวกนี้ค่ะลูกค้าก็ยังเดิมๆอยู่นะนี่ยังไม่ได้แบบทำความสะอาดอะไรเลยนะคะวันนี้เพื่อนลูกค้าแบบเรียกร้องมาอยากเห็นว่าสภาพสดๆเป็นแบบไหนเพราะว่าเรามีลูกค้าจองออนไลน์ค่อนข้างเยอะเลยนะคะเพราะว่าจองออนไลน์เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องเก็บงานให้กับคุณลูกค้าอยู่ดีคันนี้นะคะเป็นเอ่อ ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็เป็นปุ่มนะคะปุ่มแบบ push start แล้วนะคะแบบระบบนะคะ start ก็เป็นแบบกดปุ่มนะคะปุ่ม start นั่นเองนะคะตรงนี้ ด้านหลังกว้างไหมด้านหลังกว้างไหมก็อยากพาไปดูนะด้านกว้างมันมันมันกว้างหรือเปล่า ค่อนข้างกว้างมากเลยนะคะด้านหลังนะคะ นี่กว้างมากเลยเป็นอีกหนึ่งนะคะเป็นรถนะคะขวัญใจนะคะสำหรับใครหลายๆคนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากหา CR-V นะคะและคันนี้เขาบอกเลยนะคะไมล์น้อยด้วยนะคะไมล์แค่ประมาณ เก้าหมื่น เนาะประมาณ เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะสภาพนะคะสวยๆแบบนี้เกรด A เลยนะคะคุณลูกค้านะคะก็แนะนำค่ะให้รีบเข้ามาดูกันเนาะแล้วก็ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะคะโปรโมชั่นดีๆอยากรู้ใช่ไหมคะตามไปฟังกันเลยด้านหน้าเลยค่ะ ก็ราคานะคะคันนี้นะคะเรานะคะมาทวนกันอีกครั้งนะคะเป็น Honda CR-V นะคะปี สองพันสิบเจ็ด นะคะรุ่น สองจุดศูนย์ นะคะตัว S นะคะตัวนี้เป็นรุ่นขับสองนะคะป้ายแดงนะคะล้านกว่าเลยนะคะล้านกว่าๆเลยนะคะแต่ RegentHome Car นะคะขายเพียงแค่เพียงแค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะเริ่มต้นผ่อนนะคะเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองค่ะผ่อนได้สูงสุดนะคะถึง เจ็ด ปีเลยทีเดียวนะคะเครดิตดีก็คือฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสามารถซื้อได้ทุกสาขาอาชีพโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะคะใครที่ดูตอนนี้นะคะอย่าเพิ่งกระพริบตาเลยนะคะเพราะนั่นคือโปรโมชั่นนะโปรโมชั่นนะคะสำหรับช่วงนี้เลยนะคะนาทีทองช่วงนี้เลยนะคะโปรโมชั่นทุกอย่างนะคะฟรีค่าดำเนินการนะคะค่าจัดค่าโอนนะคะแล้วก็แถมประกันเกียร์เครื่องยนต์นะสูงสุดถึงสองปีเลยทีเดียวนะแถมทองกลับบ้านด้วยนะคะคุณลูกค้าอ่าถ้าเกิดใครบอกว่าอุ้ยทองฉันมีเยอะแล้วนะคะแล้วก็ ประกันเกียร์เครื่องยนต์ก็ไม่เอาอ่ะเอาแค่สามเดือนก็พอหมื่นโลก็พอเพราะฉันเชื่อมั่นนะคะว่า รถที่ RegentHome Car สวยสภาพทุกคันลูกค้านะคะก็เอาเงินสดนะคะกลับบ้านเลยก็ได้นะคะ สามหมื่น บาทเลยนะคะได้เช่นเดียวกันนะคะโปรโมชั่นนะคะจัดแหลกจัดตามใจลูกค้านะคะอยากได้แบบไหนเลือกกันเข้ามาได้เลยนะคะโอเคหากลูกค้าท่านใดนะคะที่มีเอ่ออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็นี่นะคะก็มีฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะเดี๋ยวแอดมินนะคะจะคอยให้ข้อมูลตอบคำถามให้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ยยังขออนุญาตนะคะ ลาลูกค้าทุกท่านไปก่อนนู่นมีลูกค้านะคะ นัดจองออนไลน์นะคะ หลายท่านมากเลยนะคะ เพราะโปรโมชั่นเนี่ย ก็ลูกค้าก็โทรถามมาค่อนข้างพอสมควรเลยวันนี้ขออนุญาตไปก่อนเลยนะคะ บ๊ายบาย